ตัวนี้เป็นแท่นตัดเหล็กแบบแห้งขนาด สิบสี่ นิ้ว ที่สามารถตัดเหล็กได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วอย่างมากเลยนะครับ แถมเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเบากว่าแท่นตัดเหล็กทั่วๆไปเลย รวมถึงนะพวกความร้อนที่เกิดกับตัวชิ้นงานก็จะน้อยกว่านะครับ ที่สำคัญในเรื่องของความแม่นยำในการตัดเนี่ยตัวนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ประกายไฟที่เกิดขึ้นในการตัดก็จะน้อยกว่าอย่างมาก เหมาะสำหรับนะครับช่างมืออาชีพนะครับที่ใช้งานเกี่ยวกับเครื่องตัดเหล็กนะครับที่ต้องการความแม่นยำหรือว่าจะเป็นสายช่างสาย ดี ไอ วาย ก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามารีวิวตัวเครื่องตัดเหล็กแบบแห้งขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับของ Pumpkin นะครับ ซึ่งรุ่นนี้คือตัวรุ่น J-D สามห้าห้า หรือรหัสของรุ่นเขาก็คือ ห้าศูนย์สองสามแปด นั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของงบประมาณตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฮะ ประมาณนี้นะครับ รวมกับใบด้วยใบก็ประมาณสัก สามพัน กว่าๆนะครับ ดังนั้นท่านใดจะใช้งานเนี่ยก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเครื่องรวมถึงการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวแท่นตัดไฟเบอร์เลยนะครับ
ลักษณะของตัวเครื่อง
แต่ตัวนี้จะแตกต่างในเรื่องของความเร็วรอบที่เขาทำมาโดยเฉพาะเจาะจงให้เหมาะสำหรับตัวใบตัดของเขาด้วยนะ ซึ่งใบตัดตัวนี้จะเป็นใบตัดคาร์บายนะครับหลักการทำงานของใบตัดคาร์บายนะจะเป็นการตัดเนื้อของวัสดุเนี่ยออกไปเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับพวกใบตัดไฟเบอร์ทั่วไปที่จะต้องใช้หลักการเสียดสีนะครับ จะทำให้ขนาดของใบตัดเนี่ยมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะเวลาใช้งาน แต่ใบตัดคาร์บายเนี่ยจะไม่มีขนาดเล็กลงนะครับ ดังนั้นก็จะใช้งานได้นานเลยนะครับสำหรับใบตัดคาร์บาย ตัวนี้จะเป็น label ที่บอกว่านะครับลักษณะของชิ้นงานที่เราตัดนะครับ เป็นเหล็กตันเหล็กกวงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเหล็กกล่องหรือว่าเหล็กกลมเนี่ยควรใช้ความเร็วรอบอยู่ที่เท่าไหร่ให้เหมาะสมนะครับ เราก็สามารถดูที่ตัว label ที่นี่ได้เลยนะครับ วัสดุของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ ดูแข็งแรงทนทานมากนะครับ อย่างตัวฐานเครื่องเองเนี่ยก็ทำมาจากอลูมิเนียมหล่อเลยนะครับ จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่าเหล็กหล่อนะครับ แต่ว่ายังมีความแข็งแรงทนทานอยู่ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ จะต้องถอดตัวบางใบนะครับของตัวเครื่องออกมาก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งเลย เพราะว่ามีการล็อกนะครับที่แน่นหนาเลยนะครับ การถอดครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวใบคาร์บายเนี่ยเราใช้งานนะ เราไม่แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนใบเลยนะครับ ถ้าใบไม่แตกหรือว่าไม่สึกสึกหลอจนทำให้ตัดชิ้นงานไม่ได้นะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะมีความทนทานกว่าใบตัดไฟเบอร์นะ ที่จะมีการสึกหลอตลอดเวลา ส่วนตัวนี้จะไม่สึกหลอเลยนะครับ เพราะใบตัดเขาเนี่ยเป็นใบตัดคาร์บายอย่างที่ผมได้บอกไปเลย ดังนั้นการเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้งานไปยาวๆเลยนะครับ ใช้งานได้มากกว่าใบตัดไฟเบอร์เนี่ยหลายเท่าตัวนะครับ ถ้าเทียบนะใบคาร์บายหนึ่งใบเนี่ยก็เทียบเท่ากับใบตัดไฟเบอร์สักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ใบได้เลยนะครับในการใช้งาน ส่วนประกอบและการใช้งานตัวเครื่องก็จะคล้ายๆ หรือว่าเหมือนกับตัวแท่นตัดไฟเบอร์เลยนะครับ มีที่ล็อกใบมาให้ กรณีที่เราถอดประกอบตัวใบก็จะง่ายแล้วก็สะดวก แต่อย่างที่บอกนะครับ ตัวใบตัดคาร์บายเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปใส่แท่นตัดไฟเบอร์ได้ เพราะว่าความเร็วรอบของตัวเครื่องที่ทำมาเนี่ยจะไม่เหมาะสมในการใช้งานนะครับ ดังนั้นก็แนะนำว่าไม่ควรเอาตัวใบตัดคาร์บายไปใส่แท่นตัดไฟเบอร์ของเรา ถ้าท่านใดมีอยู่นะครับ ต้องใช้กับตัวแท่นตัดของเขาโดยเฉพาะ มีระบบ safety นะครับในการกดตัวเครื่องมาให้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ มีกล่องสำหรับใส่ตัวเศษเหล็กเวลาตัดมาให้ด้วย การใช้งานก็ง่ายนะครับ เพียงเสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับความเร็วรอบที่หน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถปรับความเร็วรอบตั้งแต่ เจ็ดร้อย รอบจนถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบให้เข้ากับหน้างาน มีไฟ แอล อี ดี มาให้ใช้งานในที่มืดได้อย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำเลยแล้วก็ห้ามลืมนะครับ
สิ่งสำคัญอย่าง
ทุกๆครั้งในการตัดเนี่ยควรที่จะใส่ตัวแว่นตาที่เขามีมาให้นะครับ เป็นแว่นตาใสๆตัวนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เวลาตัดนะครับ มันเป็นหลักการของคือการตัดเฉือนเนื้อเหล็กนะครับ หรือว่าเนื้อวัสดุออกไป ดังนั้นมันก็จะมีพวกตัวเนื้อของวัสดุนะครับ มันหลุดออกมานะ อาจจะมีการกระเด็นออกมาจากนอกเครื่องบ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปในกล่องเก็บตัวเศษเหล็กนั่นแหละครับ ตัวเม็ดเหล็กหรือว่าที่เราใส่ไว้นะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่มันจะกระเด็นออกมาบ้าง ก็แนะนำเลยว่าควรที่จะใส่แว่นตาป้องกันด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่มีหลายๆท่านรีวิวไว้นะ
โดยข้อดีอย่าง
แล้วผมก็ลองทดสอบก็คือว่าเวลาเราตัดนะครับ มันจะทำให้ตัววัสดุที่เราตัดนะครับ หน้าตัดตรงนี้มันจะไม่ร้อนนะครับ ซึ่งมันก็จริงเลยครับตามที่เขาบอก เพราะว่าผมลองจับดูเนี่ยมันก็แค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ร้อนเลย ถ้าเทียบกับเป็นแท่นตัดไฟเบอร์เนี่ยตัวนี้จะจับไม่ได้เลยนะครับ เวลาตัด แล้วก็จะเห็นว่าตอนตัดเนี่ยมันจะตัดได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วนะครับ ที่สำคัญความแม่นยำครับ ตัวนี้ตัดได้ดีมากนะครับ การตั้งฉากของตัวหน้าตัดเหล็กต่างๆที่เราตัดเนี่ยคือจะได้ฉากทั้งหมดเลยตลอดทุกแนวนี่ครับ อันนี้เป็นข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานถัดๆไปเนี่ยทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับองศาของตัวฐานเครื่องก็สามารถทำได้ง่ายนะ
การปรับเปลี่ยนอง
เพียงแค่หมุนนะครับตัวล็อกเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้ประแจหรืออะไรในการขันเลย ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ อีกหนึ่งข้อดีนะครับ เรื่องของประกายไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยจะน้อยมากๆเลยนะครับ หรือบางการตัดเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับการกดความเร็วในการกดต่างๆด้วยนะ จะเห็นว่าประกายไฟเนี่ยจะน้อยถ้าเทียบกับเครื่องตัดไฟเบอร์อย่างแน่นอน เรื่องขององศาการตัด สี่สิบห้า แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าสามารถตัดได้ดีเลย ทุกแนวเลยนะครับ มันก็จะทำให้การประกอบ เอ่อ เข้ามุมฉากกันแบบนี้นะก็จะสามารถประกอบได้ง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องตัดไฟเบอร์ ถ้าท่านใดเคยใช้เป็นประจำเนี่ย มันจะได้แค่แนวเดียวนะ ประกอบชนได้แค่ฝั่งเดียว พอพลิกกลับมาอีกฝั่งเนี่ย ก็จะเป็นช่องว่างช่องโหว่นะครับ เพราะเวลาเราตัดไปเนี่ย ตัวใบตัดไฟเบอร์เนี่ย มันสามารถที่จะเอียงให้ตัวได้ แต่สำหรับถ้าเป็นตัดคาร์บายแบบนี้นะครับ มันจะให้ตัวไม่ได้ แล้วมันจะทำให้แนวตัดดูสวยงามประกอบงานได้ง่ายนะครับผมจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็จะมีอีกหลายระบบเลย อย่างเช่นระบบ Soft Start นะครับ เวลาเรากดใช้งานเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานช้าๆก่อน ที่จะไปความเร็วรอบสูงสุดของเขา รวมถึงระบบ Overload นะครับ เวลาเครื่องใช้งานหนักเกินไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะมีการตัดการทำงานให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับ ไม่ใช้ตัวแปลงถ่านด้วยนะ ทำให้มีความทนทานนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานได้มากกว่าแท่นตัดทั่วๆไปเนี่ยถึง สิบ เท่าตัวนะครับ ดังนั้นท่านใดกำลังมองหาแท่นตัดเหล็กสักตัวหนึ่งนะครับ ที่อย่างที่ผมบอกคุณสมบัติไปเลยนะครับ ตัดง่ายตัดเร็วไม่มีประกายไฟนะครับ รวมถึงเสียงเนี่ยก็เงียบกว่าแท่นตัดไฟเบอร์ทั่วๆไปด้วยนะ ก็แนะนำเป็นของ Pumpkin รุ่นนี้เลยนะครับ เป็นแท่นตัดเหล็กแห้งขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ รหัส ห้ ศูนย์สองสามแปด ตัวนี้เลยนะครับ ลองดูเป็นอีกหนึ่งข้อมูลในการใช้งานครับ